คิมยอนคยอน โพสต์รูปวอลเลย์บอลหญิงไทย พร้อมข้อความปริศนา จากกรณีผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 กลุ่ม F นัดที่ 2 ณ ประเทศโปแลนด์ ซึ่งทีมชาติไทย ทีมอันดับ 14 ของโลก จะพบกับทีมชาติเยอรมนี ทีมอันดับ 13 ของโลก ผลการแข่งขันปรากฏว่า วอลเลย์บอลหญิงไทยพลาดท่าพ่ายทีมชาติเยอรมนี 3-1 เซต ทั้งนี้ทางด้านคิมยอนคยอน อดีตกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติเกาหลีใต้ ได้ออกมาโพสต์รูปเกมที่ทีมชาติไทยกำลังแข่งขันกับทีมชาติเยอรมนี พร้อมข้อความที่ว่า อีกเมื่อไหร่กันนะ ที่พวกเราจะได้ ทั้งนี้แฟนลูกยางส่วนใหญ่คาดว่าพวกเราในที่นี้น่าจะหมายถึงทีมชาติเกาหลีใต้นั่นเอง ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 2 ในศึกชิงแชมป์โลก 2022 หลังจบอันดับ 5 แข่ง 5 นัดชนะ 1 แพ้ 4 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเซอร์เบีย ในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม เวลา 20 นาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ